วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัวนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำตัวของเรานั่นเองนะคะ คือเพื่อนเราขอมาว่าให้ทำคลิปแนะนำตัวหน่อยเราก็เลยจะมาทำให้นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คัดเอา สวัสดีค่ะ นะคะ ชื่อเด็กหญิง Atima Wangdee นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องขิมค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ อยู่โรงเรียนอุดรคริสเตียนวิทยาค่ะ อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะ ไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวอะไรแล้วอ่ะ ก็ ไปกันนะ บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆอยากให้พวกเอ่ออยากให้เรานะคะทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะ